กลับกรุงเทพสักทีคิดถึงห้างแอร์เย็นๆจริงๆเอ๊ะเราไปกันแค่นี้เหรอครับคุณปูอยู่คนเดียวเหงาละสิไม่มีเพื่อนเล่นชเบ็ล่าปูไปขอแม่ตะวันไว้แล้วว่าจะพาไปทัศนศึกษาเดี๋ยวก็คงจะมาล่ะก็ดีหรอกครับปูผมก็แค่สงสารเด็กที่ไม่เคยเห็นกรุงเทพน่ะ ฉันเคยเห็นในทีวีแล้วอ่ะก็ไม่มีทางเหมือนของจริงหรอกพอเธอเข้ากรุงเทพเธอก็ต้องตื่นเต้นจนร้องโอ้โหโอ้โหตลอดทางไม่มีทางอืมเด็กสองคนนี่ นี้สวยจังแก,แก้วดูนั่นสิตรงนั้นก็สวยโอ้โหาบอกแล้วไงครับคุณปู่ว่าต้องดินเสียคนร้องโอ,โ,โอ้โหโอ้โหตลอดทาง <c oughs> ฉันนะเห็นจนเบื่อแล้วเออแล้วทำหนนกับตึกที่หนูตะวันว่าส,สวยๆเนี่ยรู้ไหมว่าเขาเอาเงินที่ไหนมาสร้างกันเงินภาษีคะ่ะ <c oughs> ทำไมเธอรู้เนี่ยแม่ฉันสอนว่าทุกคนต้องเสียภาษีเพื่อเอาไปพัฒนาประเทศ แต่คุณปู่คะการเสียภาษีเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สมัยไหนละคะการเก็บภาษีเดิมมีมานานแล้วล่ะแต่มันมีการร่วไหลามากในรุ่งราชกาลที่หท่านเลยทรงรวบรวมภาษีทั้งประเทศไว้ในที่เดียวสยามและมีรายรับมากขึ้นทันกับการเร่งรัดพัฒนาประเทศในตอนนั้นแล้วทำไมตอนนั้นถึงต้องเร่งพัฒนาประเทศเล่ะคะเรื่องมันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ตอนนั้นพวกฝรั่งอ้างว่าเราล้าหลัง จะยึดเป็นอนานิคมและถูกกดดันให้เซ็นสนธิสัญญาบาวริ่งทำให้ต้องตกอยู่ใต้ข้อบังคับที่เสียเปรียบมากมายในหลวงราชการที่หท่านจึงทรงเร่งปฏิรูปประเทศทั้งเรื่องการเก็บภาษีแล้วก็เปลี่ยนการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของบ้านเมืองเราเลยละ่ะ นี่นายอยากกลับไปดูตอนนั้นเหรอพาไปทีตอนที่ปู่เล่าชนบทสมัยรัชกาลที่5พุทธศักราช2,446นโหนี่เราผมมาที่ไหนกันเนี่ย โบกเองมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรืคือพวกหนูเปีนต้นไม้แล้วตอกมาในนี้ค่ะอืมไม่ทราบว่าคุณลุงจะไปไหนก็นล่ะคะไปหัวเมืองใหม่หัวเมืองใหม่คืออะไรหรอครับลุงหัวเมืองใหม่ก็คือเมืองที่เกิดขึ้นใหม่จากการที่ในหลวงท่านให้รวมเมืองต่างๆทั้งเมืองเอกโทตรีจัตาวาเข้าด้วยกันให้เป็นมณฑลยังไงละ่ะอ๋อ แล้วลุงจะไปทําอะไรที่หัวเมืองใหม่หรอครับไปดูแลน่ะข้าน่ะเป็นคณะของท่านเทสาพิบาลที่ถูกส่งจากบางกอกให้ไปดูแลที่หัวเมืองใหม่ที่ว่านั่นแหละอ้าวแล้วเมื่อก่อนเมืองพวกนั้นไม่มีคนดูแลหรอคะเมื่อก่อนก็มีแต่เป็นแบบเมืองไหนเมืองไหนก็ดูแลกันเองไม่มีระเบียบแบบแผนทาให้การพัฒนาล่าช้าไปแทบทุกเมืองแต่ตอนนี้พอดูเมืองกันใหม่แล้วในหลวงก็ส่งคนที่มีความรู้จากส่วนกลางไปปกครองไงล่ะ นี่ถือเป็นการเปลี่ยนครั้งมโหลานเลยนะ h h เอาละเดี๋ยวพวกข้าต้องรีบเดินทางกันต่อแล้วพวกเองหลบไปก่อนเดี๋ยวจะเกะกะขวางทางครับเอ๊ะ วันนี้ฉันได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่5เป็นผู้เปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ทำให้บ้านเมืองของเรามีระบบการเก็บภาษีอย่างใหม่เพื่อใช้พัฒนาประเทศและมีการปกครองที่ทันสมัยเหมือนกับประเทศอื่นๆในโลก ทั้งสองเือคุณปู่ครับมผมอยากมีทาตบ้างจะได้นอนกินขนมสบายทั้งวันสมัยนี้ไม่มีแล้วละในหลวงราชการที่ห้าพระองค์ทรงเลิกทาตยังไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อเลยสักนิดนี่มันตลาดนี่ที่นี่จะมีทาสเหรอนะครับนะครับถ้าผมอยากเจอทาตผมต้องไปหาที่ไหนหรอครับทานนี่แหละลูกทาต